อ้าวสวัสดีค่ะ พบกับอีฟแล้วก็น้องกอล์ฟนะคะ จากรถบ้านสวนสยาม เย้ วันนี้นะคะอีฟจะพามาชมรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กับ TOYOTA ALPHARD V6 นะคะ 3.0G ปี 2003 นะคะ เครื่องนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันค่ะ ไป ค่ะ คันนี้นะคะ ก็สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่น้องกอล์ฟ
359,000 บาทนะครับผมราคาเงินสดเท่านั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับรถปีนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ มันมีอะไรกันบ้าง มาที่ด้านหน้านะคะพบกับกระจังหน้าไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้ครบนะ แล้วก็ไปด้านข้างกัน ล้อนะคะ ล้อเดิมโรงงานขนาด 16 นะคะ มาพร้อมกับยางปี 24 ใช้งานได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ มาที่ผู้ขับขี่นะ
บางคนขับนะครับผม
ภายในนะคะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เฉพาะให้ความ luxury หรูหราสุดๆไปเลยนะคะ
บอกคู่หน้า
เดี๋ยวเรา เบาะคู่หน้านะคะ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะคะ ปรับเบาะไฟฟ้าที่คู่หน้านะคะ รุ่นนี้นะมาพร้อมกับระบบเบาะอุ่นที่คู่หน้าด้วย
ไม่ต้องกลัวหนาวเพราะประเทศไทยหนาวมาก <laughs>
ไปทราบว่าคุณผู้ชายจะไปไหนคะ
ไปจากฉันได้เลย
อ๋อมาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้จากที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ มาดูกันที่
เรือนไม้เรือนไม้
เรือนไมล์นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์แท้
อยู่ที่
201,000 นิดๆเองนะคะและด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมนะคะ ในเรื่องของเปิดประตูไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะคะ ปุ่มปิด traction control ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่ค่ะ Sport Comfort ปุ่มล็อกประตูนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเสียงนะคะ จอ Android นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะเพลงลั่นเลยครับ
ลองลิ้มชิมพรีเมียมมัทฉะ
แล้วก็มาต่อกันที่นะคะได้จากตรงนี้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์เป็นขั้นบันไดนะคะ เท่สุดๆไปเลยตอนเข้าเกียร์ช่องเก็บของนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะมาที่ด้านข้างนี้นะคะ ด้านข้างของเบาะผู้ขับขี่ผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมที่อีฟบอกว่ามีปุ่มมีเบาะอุ่นที่คู่หน้าก็สามารถปรับฟังก์ชันได้จากตรงนี้ได้เลย มันก็จะให้ความอุ่นขึ้นได้ feel เหมือนกับว่าอยู่เมืองหนาวเนาะประเทศไทยหนาวมากนะครับมีปุ่มเปิดปิดม่านด้านข้างภายในห้องโดยสารด้วยนะคะ ก็ ฮัลโหล
ว่ายังไง
และข้างหลังนะคะก็มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ กับซันรูฟนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ ทีนี้นะก็มาพร้อมกับม่านบังแดดตรงนี้นะคะ แล้วก็ แอร์ออโต้ด้านหลังแยกอุณหภูมินะคะ สามารถควบคุมได้นะคะ เย็นฉ่ำมากๆนะคะ
ปรับแยกนะฮะปรับแยก
ที่ด้านล่างนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำแบบจุกๆไปเลย มี1 2 3 4นะคะ
แล้วก็มีตัว AC ด้วยนะครับผมสะดวกสบายมากๆเลยนะสำหรับใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สะดวกสบายเลยนะครับมีไฟ
แล้วก็มี
AC ให้100 วัตต์นะครับผม
ใช่ แล้วเบาะคู่นี้นะคะ ปรับได้ง่ายมากๆสะดวกมากนะคะก็เลื่อนง่ายไม่ยากเลยนะคะ ปรับเอนนอนก็ได้ กลับมาก่อนนะ
พี่นอนไปเลยผมกลับบ้านแล้ว
เอ้ยไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
อะไรต่อ
อ๋อโอเคพี่จัดไป
ไป อยู่ข้างหลังแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังแล้ว
พบกับผู้โดยสารแถวหลังต่อนะคะ ก็จะพบกับไฟภายในห้องโดยสารนะคะ สร้างบรรยากาศได้ด้วยนะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดม่านนะคะ ให้ความแบบ
อันนี้ผมชอบมากเลย
สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะเสียงดังกระหึ่มแน่นอนนะคะ กับลำโพงที่มีมาให้แบบรอบด้านเลยทีเดียว ด้านนู้นก็มีนะคะ เบาะหลังนะคะ ก็สามารถปรับได้แล้วก็เลื่อนได้ด้วยนะ นี่ แล้วก็เลื่อนได้อีกนะ นี่ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ด้านหลังต่อนะคะไป
ต่อไปนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็ขออนุญาตเป็นคนรีวิวเองนะครับผมสำหรับโครงสร้างนะครับผมคันนี้ก็ได้เป็นซับในเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับส่วนท้ายนะครับผมคันนี้น็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับผมซับในเดิมนะครับผมเดิมทุกคันนะครับผมคันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ให้ครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือสายพ่วงนะครับผมมีให้ครบ พร้อมใช้งานนะครับผมในส่วนห้องเครื่องคันนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 นะครับผมขุมพลัง V6 เลยนะครับผม VVTi นะฮะคันนี้นะผมก็ได้เป็นฝาหน้าเดิมนะครับผม น็อตไม่เคยแกะนะครับผม ซับในเดิมนะครับ คันหน้าเดิม เดิมทุกจุดนะครับผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เครื่องยนต์นะครับผมนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้เลยนะครับผมลองฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะครับผม เครื่องยนต์นะครับผมไม่ดังไม่ควันไม่เยิ้มเครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี 100% นะครับผมช่วงล่างพร้อมใช้งานนะครับ
ขอย้ำกันอีกทีนะคะ ราคาของ Alphard คันนี้นะคะ อยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ เงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่รับจัดไฟแนนซ์แล้วนะคะ สนใจดูรถนะคะ ก็ติดมาดูรถได้ที่สวนสยามซอย 16 นะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 0894770399 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย